โอ้ยน้ออ้ายเอ้ยคอยก็คือกันแล้วสิคือกันกับอ้ายว่านะอ้ายเบาหมอลำเฮาเอ้ย
แม่มันนี่มินหยังวะ
คันไอ้จริง
คิ้วคิ้วสมสม
ต้นทิ้งน้องเมื่อปลาลูก
บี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 แมวแมว ปักผากจอตับมึงเอ้ยกำลังนอนแสบๆนี่ เอ๋เอาซะบ่ ไปหนีหนีอย่ามากวนคนสินอนเว้น
ละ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  ลาเบบูลาเบบู อุ้ย
มากอกใส่หัวหันไปไปหาเล่นบนอื่น
ลาลาลาเบบูลาเบบู บ๊ายบายฮู้
คันไอ้จริงคือเว้า ต้นทิ้งน้องเมื่อปลาลูกมา เจ้าได้
เสือเสือเสือ โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยจะแม่นมึงนอนเว้นคักเนาะ ไก่สิกินกามึงเบิดแล้วนี่ ไม่หยังอีกไหลหมอ กำลังนอนแสบๆมากวนกูอีกแล้ว กวนจะได้มึงเบิ่งนี่ ไก่เต็มตะกร้าอยู่ ไล่กูแน่ เออกูไล่แล้ว กูกำลังนอนแสบๆเนาะเบิดผู้หนึ่งละผู้หนึ่งเมื่อกี้นี่ก็บักตอดผีบ้านักมากวนกู เอาตำบักหุ่งแน่อีหมอมึงผู้ตำแสบน่ะ บุ๋ยจะแม่นย่องใส่เนาะขี้ข้านตำก็ว่า กระแสบพลาอีหมอ เฮ็ดกินกระแสบคนกะงาม บุ๋ยกูบ่ได้มักย่องปานนั้น แต่ว่างามก็แม่นของมึงอยู่อันนี้กูยอมรับ มึงหวานกาละบ่อีหมอยังผัวกูกำลังเอาข้าวปลูกลง เอาฝานเปลือกตำไม่ไว้กูหิวข้าวแล้ว ขั้นว่าเรื่องตำบักหุ่งนี่กูว่ามึงยืนหนึ่งได้หมอ ยังอยู่ว่าละปลาแดกตวงมึงหัน ยังอยู่ เอาตอนมาใส่ในเด้อ เออ สุตำแหลกลายมักพริกนะมันสิบ่แซ่บ มันขึ้นกับมึงปรุงพุ่นละ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ มันสิเกี่ยวหยังกับมักพริกแหลกบ่แหลก เสื้อกูโลดหน้า เอาย่ำแล้วแล้วก็เอาใส่ ใส่เกลือในจักหน่อย เส้นมักหุ่งมันจักสิอ่อน เอา เอาปลาแดกแล้วก็ปูดองลง มึงบ่ต้องยวกหลายดอก จะไม่สิบ่แซ่บ สองสามบาทแล้วก็พอตักใส่จาน นี่ขาดบ่ได้เลยล่ะ คันบ่ใส่เป็นนวลถือว่าจบเลยล่ะ พอแล้วอีหมอพอพอหัวกูแหงโปกนี่ วะ ขัดขวางสูตรเด็ดกูอีกแล้วอีอันนี่ มันคือบ่ใส่เบิดถุงนั่นกูก็อยากใส่อยู่แต่ว่าแป้งนัวมันแพงอีหมอ เอาพอแล้วหยวกนั่นตักใส่จานซะ อีหยังก็มีแต่แนวแพงๆเงินมันเฟ้อช่วงนี้หั่น คันกูบ่ค่าว่าเฒ่านี่กูก็สิไปไทยนำเขาล่ะกูว่า เอาเซิ้นสวบอีหมอกูว่าสิยั่วให้มึงตำให้กินสุดท้ายกูตำให้มึงกิน เออเว้าเรื่องไปไทยหั่นอีหมอ อีเปิ้นมันไปไทยได้เงินหลายหลาย สิบ่ให้หลายจังใด กะแนวมันไปเป็นเมียน้อยเขาเนาะ อีหลีตีหมอ อือไกอีหลีหั่นแหละ บ่มีงานหยังดอกได้เงินหลายปานนั้น คันว่าความรู้ก็บ่มี กะเบิ่งพ่อมันติล่ะ กินเหล้าก็เก่งกูก็ว่าคือมึงหั่นแหละอีหมอขนาดบักตึงลูกมึง ไปสี่เดือน ได้แต่ค่ารถมา กะมึงเบิ่งแม่มันติล่ะ เขี้ยวมาหาเขี้ยว สองผัวผู้ใดอีห่านี่ ผัวผู้ที่หนึ่งก็สูบมา ผัวผู้ที่สองก็กินเหล้า เล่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  อุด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  มาอีกแล้วบักเปื่อยอันนี้ แม่นผู้ใดเลยหมอ กับบักตอด มันผีบ่ายไปสนใจมันเถอะ อุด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 มันสูบมาหลายบักอันนี้หัน เป็นบ้าละก็เมียป๋าบัดนี้ กูไรตนสมน้ำหนามึงเนาะ อุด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  มาหาเรียนบอลอื่นมาขำกูสิกินข้าว สุมาทะลึ่งแถวนี้เด้อไปกอกใส่หัวเด้ อุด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  ฮะมันทะลึ่งใส่กูอีกแล้ว วางกูนอนกระจกขี้เตาให้กูดม โมเมนมันอยากตำบักหุ่งนำเฮาบ่หมอ เอาจานมาแบ่งให้มันแหน่จักหน่อย โอ้ยสิแบ่งเฮ็ดหยังมันเปลือง ไปไปเล่นบ่อนอื่นเหม็น กูกินตำบักหุ่งบ่แซ่บนะมึงนี่ล่ะ อุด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  จะแม่นมันซูซี่เนาะบาคันนี้ก็ได้ ใส่เอาสากกระเบือมาดูกูสิมอกหัวมันนี่ อุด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  ใส่เลยสากกระเบือก็ได้ โมเมนอยู่ทางหลังมึงหั่นบ่อีหมอ บ่เห็น ว้ายอีหมอหมูลงตะกะมึง ว้ายบ่แม่นเบิดแล้วบ่นะกะกู ซุซุซุ ว้ายเบิดแล้วบ่นะกะกูจะได้ดำหน้าน้ำเขาอยู่บ่นะ แม่นหมูผู้ใดเด้เนาะสมาบ่ผูกบ่ขัง อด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  หามันนี่ว่าแต่มันทะลึ่งที่แท้มันมาบอกว่าหมูกินกะ